ไหน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์หญิง
นี่มาไวเว้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะไม่น่าตาตื่นมาเชียว
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่กันบ้านเมืองหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่
เกิดเรื่องขึ้นแล้วพี่ค่ะองค์หญิง
มังช่อ
ขอบประทานอภัยด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ก็องค์มังสุมาเลยสิพี่ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
องค์มังสุมาจะไม่ออกว่าขานการเมืองพระเจ้าค่ะ
ใช่
องค์มังสุมาจะไม่ออกว่าขานการเมือง
เดือดร้อนแน่เลย
ใช่
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหญิงล่ะจ๊ะ
ก็คือว่าองค์หญิงน่ะช่วยได้นะพระเจ้าค่ะ
ช่วยได้
ใช่
ช่วยยังไง
ช่วยองค์ให้พระองค์ท่านกลับมาเป็นปกติพระเจ้าค่ะเพราะว่าท่านเกิดกษัตริย์ไม่ออกว่าขานการเมืองในประชาชนได้รับความเดือดร้อน
แล้วหญิงจะช่วยได้ยังไงเรา
คือก็อยากจะให้องค์หญิงเนี่ยไปเจอหน้าสักหน่อยหนึ่งไปแต่งงานน่ะ
ไปแต่งงาน
นี่ค่ะ
นี่จะบ้าหรือไงมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ก็หม่อมฉันรู้พระเจ้าค่ะแต่ว่าเราไม่ได้แต่งจริงๆเราแต่งกันหลอกๆ
ใช่เราแต่งตบตาราษฎร
แต่งหลอกๆแต่งหลอกๆรู้หลอกไปแต่งกันแน่
แต่งหลอกๆแต่งหลอกๆพี่เราบอกพูดจริง องค์หญิง
ไม่เอาอ่ะ
ช่วยมังช่อหน่อยเถอะเพราะว่าถ้าเกิดองค์หญิงไม่ช่วยเนี่ยราษฎรเดือดร้อนถือว่าครั้งหนึ่งมังช่อเคยช่วยชีวิตพ่อปู่กับองค์หญิงเอาไว้
บังชอบ เธอพูดแบบนี้ แสดงว่าทวงบุญคุณใช่ไหม
คือ หาไม่ได้พี่ค่ะก็บอกไม่มีทางเลือกแล้ว
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นหญิงยอมแต่งงาน
ยอมแล้ว ตกลงพี่ค่ะ
แต่นี่บุญคุณของเราสองคนก็ให้ขาดกันไปเลยนะ
ตกลงพาไปเลยเดี๋ยวก็บอกฉันให้เพื่อนพาไป
ไปไป
แต่งหลอกๆเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
ห้ามหลอกเด็ดขาดนะ
ไม่หลอกก็บอกฉันไม่เคยหลอกใครเลย เดินเดินเดิน ไอ้ช่วย ไอ้ช่วย